ฐานนี่เกี่ยวกับการใช้เทคนิคการใช้สีชอล์กเทคนิคการระบาย แล้วก็เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก เนื้อหาวันนี้ให้ทำเรื่องของ วันแม่ เด็กต้องคิดเองแล้วก็การทำงานให้ทำงานกลุ่ม เด็กก็จะต้องแบ่งพื้นที่กันทำนะว่าพื้นที่ตัวนี้ของตัวเองจะเขียนรูปอะไรนะก็ตามเนื้อหาที่ให้ไปนะเด็กก็จะแบ่งพื้นที่แล้วก็ร่างแล้วก็ลงสีนะฮะ แล้วเด็กก็จะต้องคำนวณเวลาด้วย เพราะเวลาที่ให้เนี่ยประมาณชั่วโมง 15 นาทีนะฮะก็ต้องกะ ให้เสร็จในเวลาที่กำหนด เขาก็ต้องพึ่งพากัน อย่างคนที่ตาบอดเนี่ย คนที่เขาสายตาดี เขาก็จะ บอกพื้นที่ให้คนที่ตาบอดทำงาน ตรงพื้นที่ที่เขาระบาย ส่วนคนที่หูหนวกเนี่ยก็จะต้องมีล่ามภาษามือเนี่ยแปลให้เขาฟัง ก็ทำงานร่วมกันได้ โดยที่ได้พึ่งพากัน เด็กก็ มีความคิดที่หลากหลายนะ ก็คือลักษณะของงานที่ออกมาเนี่ยก็ตามความสามารถที่เด็กพอจะมีมาบ้างแล้วนะ เพียงแต่ว่าเราแค่มากระตุ้นให้เขาเนี่ย ทำงานในเนื้อหาที่เรากำหนด แล้วก็ เนื้อหาตามคอนเซปต์ที่เราวางไว้ ซึ่งเด็กเขาก็ทำได้ แล้วก็ความคิดก็เป็นความคิดที่เขาคิดขึ้นมาเอง แต่ละงานก็จะไม่เหมือนกัน เด็กเขาก็จะ จินตนาการในสิ่งที่เขามีความสามารถที่จะทำได้ บางกลุ่มก็ไม่สามารถวาดคนได้ เขาก็ใช้อย่างอื่นแทนก็ได้นะเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับความรักก็ได้นะคือสำคัญคือความคิดงานเสร็จออกมาวันนี้ก็ถือว่า บรรลุวัตถุประสงค์ของการใช้สีชอล์กนะ เด็กก็สามารถสร้างสรรค์ได้สมบูรณ์แบบ